ไปยังเนี่ย
ไปยัง
เอาใส่เสื้อนะ
เอาไว้เอายุใส่เอา มา สวัสดีจ้า EP ที่เท่าไหร่แล้วนี่ 6 EP ที่ 6 จ้า ครัวจกพวันนี้นำเสนอเมนู ชะอม ทอดไข่แต่ว่าเราบ่ได้กินซื่อๆเด้ เราจะทำเป็นแกงส้มชะอม ไข่จ้า อันนี้ใส่น้ำมันบ่หลายเพราะว่า เฮ็ดกินเองเฮ็ดเพื่อสุขภาพ แกงส้มชะอมไข่ ใส่กุ้งด้วยวันนี้ยั่วๆรอเลยนะฮะ ทอดไข่ก่อนอันดับแรก อันนี้คือ น้ำแกงส้ม พริกแกงตลาด เขาต้มใส่กับน้ำแล้วก็ต้มผักก่อนให้ผักมันเปื่อยๆก่อน นะฮะ มันถึงจะอร่อยกรุบกริบ ผักกับมีบรอกโคลีมีอัน ผักกาดแล้วก็ถั่วฝักยาว ต้มยั่วๆให้มันเดือดก่อนพี่น้อง
ไข่โอ๊ต
ข้าตาอัน โสลืมเบิ่งไข่จ้า เอาได้แล้วนะนี่ เดือดแล้วพี่น้องปรุงรสบัด น้ำตาลน้ำปลา แล้วก็ น้ำบักขามเปียกซ้ำนี่พ่อจบ แล้วก็เดี๋ยวรอมันเดือดอีกสักหน่อยก่อน เอกอยู่นี่จ้า ไข่ที่เฮาทอดแล้วตับเรียบร้อยแล้วเอาลงไปเลย ลงไปเลยนะจ้า ลงไปเลยจ้าลงไปเลย เละๆแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่แป้ง บ่ล่ะ เสร็จแล้วสุดท้ายก็คือ จุ้ง ใส่จุ้งลง จบเลย จบแล้ว ปิดแก๊สเพราะว่าน้ำมันเดือดเดี๋ยวมันจะร้อนเองกุ้งมันจะสุกเกินไปเสร็จแล้วครับเมนู แกงส้มชะอมทอด มาอีกเมนูหนึ่งปีกไก่ ทอดปีกไก่ ปีกไก่ทอดน้ำปลา นะฮะ สำเร็จเสร็จสิ้นจ้า แกงส้มชะอมทอดใส่กุ้ง น้ำข้าวโพด แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลา ทอดตะกแตนพอจะก่อกำลังทอด นะ